เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ดาวก็จะเก็บกินแล้วนะคะ เก็บเป็นผักสลัดแล้วก็ไปปั่นน้ำผักตอนเช้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวนชะเอม รายการที่จะพาทุกคนไปทำสวนอย่างมีความสุขค่ะ วันนี้แม่ดาวนะคะ ก็พาทุกคนมาอัปเดตต้นอ่อนนะคะ ผักบุ้งค่ะที่แม่ดาวเพาะไว้ค่ะ ไปดูผลการเพาะกันค่ะ
เข้าวันที่สามแล้วค่ะ ก็เริ่มงอกเยอะแล้วนะคะ แม่ดาวก็จะเปิดเขาออกมานะคะ ฉีดพ่นน้ำนะคะ ให้ชุ่มเลยนะคะ เช้าแล้วก็เย็นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำถาดอีกใบหนึ่งนะคะ ทับไว้ค่ะ เหตุผลนะคะที่ต้องทับไว้เนาะ เพื่อให้เขาขึ้นสม่ำเสมอนะคะ อันนี้ก็เป็นถาดที่แม่ดาวเริ่มเพาะเมื่อวานค่ะ ก็เริ่มมีงอกบ้างแล้วนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ เปิดออกมาฉีดน้ำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แม่ดาวก็จะนำฝามาปิดไว้ค่ะ อันนี้แม่ดาวใช้ถาดอาหารนะคะ ที่เหลือนะคะ ก็เป็นถาดพลาสติกค่ะ ก็มาปิดคลุมไว้นะคะ รักษาความชื้นแล้วก็กันแสงค่ะ ค่ะ แล้วก็มีอีกถาดหนึ่งนะคะ เพาะไล่เลี่ยกันค่ะ เพาะเมื่อวานเช่นกันนะคะ เพื่อนๆก็จะสังเกตนะคะ อันนี้แม่ดาวไม่ได้เอาอะไรมาทับไว้เนาะ นี่นะคะ ไม่ได้เอาถาดหรืออะไรหนักๆมาทับไว้นะคะ จะสังเกตว่าเมล็ดเขางอกไม่สม่ำเสมอกันนะคะ บางต้นก็จะงอกสูงขึ้นมาเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ก็ถ้าอยากได้ต้นอ่อนที่สม่ำเสมอเหมือนที่เขาขายสวยๆนะคะ เรียงกันเป็นแถวตรงอย่างนั้นนะคะ เราก็จะต้องหาถาดหรือว่าอิฐหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ หนักๆมาทับเขาไว้ค่ะ ในช่วง สองถึงสาม วันแรกนะคะ เพื่อให้เขา งอกออกมาได้เท่าๆกันค่ะ อันนี้แม่ดาวเพียงปิดฝาไว้เฉยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำที่เราฉีดน้ำนะคะ เก็บเข้าไปในกล่องโฟมนะคะ หรือว่าหาผ้าคลุมก็ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้เขารับแสงนะคะ ตรงนี้ค่ะ แม่ดาวก็จะเก็บไว้ในกล่องโฟมค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นผักบุ้งอ่อนของแม่ดาวที่เพาะมาได้ประมาณ ห้า วันแล้วค่ะ แต่เป็นล็อตแรกนะคะ ล็อตนี้ก็แช่เมล็ดไว้ยังไม่นานมากนะคะ เมล็ดก็มีทั้งที่พองตัวแล้วก็ไม่พองตัวเนาะ เขาก็เลยงอกกันไม่สม่ำเสมอค่ะ แล้วนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระถางนะคะ ทดลองไว้ค่ะ เป็น ผักบุ้งต้นอ่อนนะคะ ก็ไม่ได้เอาอะไรทับเขาไว้นะคะ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่า <laughs> ยาวกระเหลนเป็นเลยค่ะ แล้วก็ ความโตนะคะ ความยาวก็ไม่สม่ำเสมอกันค่ะ เพราะว่าเขาก็ต่างคนต่างโตเนาะตามอัตราการงอกอะนะคะ เป็นเคล็ดลับนะคะว่าถ้าใครอยากให้ต้นผักบุ้งอ่อนนะคะ งอกขึ้นมาสูงเท่าๆกัน แล้วก็งอกพร้อมๆกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือต้องแช่เมล็ดก่อนค่ะ อันนี้เป็นการแช่เมล็ดในคืนที่สี่แล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นว่ามันยังมีบางเมล็ดนะคะที่ไม่งอกเลยเนาะ แม่ดาวก็จะคัดนะคะในแต่ละวันสำหรับเมล็ดที่ที่เริ่มปริแล้วก็แตกออกมาเนี่ยนะคะ เป็นลายๆเนี่ยเนาะ ก็จะคัดแยกออกมาปลูกก่อนค่ะ ส่วนเมล็ดที่ลอยน้ำนะคะ ก็คือเมล็ดเสียเนาะ แล้วก็เมล็ดที่เป็นสีน้ำตาลเข้มเนี่ยค่ะ ข้างล่างเนี่ยนะคะ ก็คือเขายังไม่พร้อมที่จะงอกค่ะ แม่ดาวก็จะแช่น้ำต่อไปนะคะ แล้วก็นำไปปลูกเมื่อเขาพร้อมที่จะ งอกค่ะ อันนี้ก็เป็นล็อตสุดท้ายที่แม่ดาวแช่น้ำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะนำลงปลูกค่ะ แม่ดาวก็พามาอัปเดตต้นผักบุ้งงอกค่ะ อันนี้เป็นล็อตที่ห้าวันแล้วนะคะ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ แม่ดาวเอาเปลือกหุ้มเมล็ดเขาออกเกือบหมดแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผักบุ้งงอกอายุ อันนี้อายุเยอะแล้วค่ะ ประมาณ แปดเก้า วันแล้วนะคะ ก็เก็บไปกินบางส่วนแล้วค่ะ แล้วก็ส่วนนี้เดี๋ยวจะเก็บวันนี้อีกครั้งนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งล็อตค่ะ ก็จะเป็นผักบุ้งงอกนะคะ อายุน้อยกว่าเขาเพื่อนนะคะ ประมาณห้าวันค่ะ ก็กำลังงอกค่ะ แม่ดาวก็เริ่มเอาออกมารับแสงแดดแล้วนะคะ เขาจะได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็แม่ดาวพบว่านะคะ มีเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะ ตัวถาดนะคะ ไม่จำเป็นต้องเจาะรูก็ได้ค่ะ อันนี้แม่ดาวเจาะรูเนาะ แต่เราไม่ต้องจำเป็นต้องเจาะรูนะคะ สองถาดนี้นะที่แม่ดาวตัดไปไม่ได้เจาะรูนะคะ อันนี้ก็เป็นกระดาษนะ ตัวกระดาษเขาก็พอจะระบายน้ำได้นะคะ ส่วนตัวที่เป็นถาดพลาสติกนี้นะคะ ก็ใช้วิธีการรดน้ำนะคะ วันเว้นวันค่ะ หรือว่าจะรดวันละครั้งนะคะ ก็คือคอยดูความชื้นของดินเนาะ ถ้าดินมีความชื้นที่เริ่มแห้งนะคะ ถ้าดินเริ่มแห้ง เราก็รดน้ำเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะ เพราะว่า เราไม่ได้เจาะรูนะคะ ถ้ารดน้ำมากเกินไปก็อาจจะทำให้เน่าได้นะคะ ก็รดให้พอดีพอดีเนาะ แล้วก็มีการเพาะด้วยกระถางด้วยค่ะ แม่ดาวก็ลองใช้กระถางประมาณสี่นิ้วเพาะนะคะ ก็ ก็ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ เปลืองดิน เปลืองดินนั่นเอง ใช้ดินเยอะมากเนี่ย นะคะ เพราะฉะนั้นเพราะ เพาะพวกการเพาะต้นอ่อนนะคะ ก็ใช้ถาดที่เหลือจากการสั่งอาหารมารับประทานได้นะคะ ไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ นี่ก็เป็นผักบุ้งงอกนะคะ อายุประมาณ ห้าหกวันแล้วค่ะ แม่ดาวก็จะเก็บกินแล้วนะคะ วิธีการเก็บเนาะ เขายังมีหมวกนะคะ มีเจ้าตัวเปลือกเมล็ดนะ เราก็จะทำการฉีดน้ำก่อนค่ะ ใช้ฟอกกี้นะนะคะ ฉีดน้ำให้เขาอ่อนนุ่ม แล้วก็จะสามารถ นำเปลือกนะคะ นำเจ้าหมวกตัวนี้นะคะ รูดออกมาได้เลยค่ะ พอฉีดน้ำนะคะ เขาก็จะดึง เราก็จะสามารถดึงเปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ ออกได้ง่ายมากเลยค่ะ บางอันที่ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ก็อาจจะดึงยากนิดนึงเนาะต้นสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวผักบุ้งงอกนะคะ เทคนิคในการปลูกผักบุ้งงอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือตัวภาชนะค่ะ ไม่ต้องใช้แบบว่าหนาหรือว่าลึกเกินไปนะคะ สามารถใช้ภาชนะที่ตื้นๆได้ค่ะ เพราะเราไม่ได้ต้องการปลูกให้เขาโตเป็นต้นใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นแค่ใช้ภาชนะหนาประมาณหนึ่งนิ้วก็ได้แล้วค่ะ ใส่ดินลงไปนะคะ วิธีการตัดนะคะ ก็ใช้มีดคมๆนะคะ แล้วก็ตัดเลยเนาะ นี่ค่ะ อ่า ก็จะได้ผักบุ้งงอกออกมานะคะ นำไปใส่สลัดได้นะคะ ไปปั่นน้ำก็ได้ค่ะ ตอนที่เราล้างนะคะ ก็สามารถเอาปลอกเจ้าเปลือก อ่า เมล็ดออกได้นะคะ อีกทีหนึ่งค่ะ แม่ดาวก็จะตัดนะคะ ไปทำสลัด แล้วก็นำไปปั่นน้ำผลไม้ค่ะอันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ อีกหนึ่งถาดนะคะ แม่ดาวก็จะเก็บไว้ก่อนค่ะ ไว้พรุ่งนี้นะคะ ค่อยเก็บรับประทานค่ะสำหรับต้นอ่อนผักบุ้งนะคะ ที่เราตัดไปรับประทานแล้วนะคะ เขาจะไม่งอกใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าตอนเราตัดนะ มันยังไม่มีใบแท้นะคะ ก็ต้นเขาก็จะไม่งอกแล้วค่ะ แม่ดาวก็จะเก็บพวกนี้ไปเนาะ เนี่ยค่ะ เก็บไปทำปุ๋ยนะคะ ก็ไปลงตะกร้าปุ๋ยหมักค่ะ ก็ไม่ทิ้งนะคะ ไปลงตะกร้าปุ๋ยหมักค่ะ การเพาะต้นอ่อนนะคะ ก็เขาไม่ต้องการสารอาหารนะคะ เพราะว่าเขามีสารอาหารอยู่ในตัวเองแล้วเนาะ ก็ใช้เวลาปลูกแค่ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ก็ใช้ดินน้อยๆก็พอค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ดาวทำคลิปออกมาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ